โอ้ยรถมันมาตรงนี้ปะ ไม่มา
ไม่ ไม่มา
มาเดินในเมืองอุปซอลาทุกคน
ครับ
ไปกิน กินอะไร ข้างล่างก็เงียบดี
อืม อะไรนะ
Hur mycket kostar detนะ
106
100 100
106
106แพงเนาะ อันนี้เป็นแพนเค้ก เจนเจน กับกาแฟ ตรงนี้แสงไฟ มันเห็นมือแม่นะ เวียนดู สวยงามไหมทุกคน ต้นไม้เขียวแล้ว ไม่ยืนต้นแห้งแล้ว
ทุกคน นั่งสกูตเตอร์ อ๋อครับ ทุกคน ไอติม ว่ามันร้อน อืม ครับ Oh, wow.
แม่ไปเอาสปาเกตตี้มาใส่อันนี้ให้แม่ละเตรียมของเนี่ยจะเทศอาหารให้กิน
Vad vill du ha för spagetti då?
จริงๆแม่ทิวต้องทำให้แม่กินนะวันนี้ดูหั่นเนี่ยจะหั่นแล้วนิ้วเนี่ยปิดตาไว้เนี่ย
Nej, jag är full.
แม่ทิวทำให้แม่กินหน่อยดิ
Jag är full.
ฟิล ดิ
Nej, okej.
กินอันนี้กินอันนู้น
Jag gör det.
ได้ดูเลยแก
Tagliatelle.
ทำให้กินหน่อยนะจะเอาปลาเหมือนวันนั้นหรือเปล่า ฮะแม่ปลาเหมือนวันนั้นเอาดูสิโอเคเออนี่
Det är schwarz med.
เอาไม่เอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปลานี่มันต้องทอดก่อนไม่งั้นมันจะเละเอาไปนี่ ไปทำกันบ้านไป
Nej, jag kan inte gömma. Jag må ha frappe. Därför jag gick ner mamma.
โมหาฝาเพื่อนคืออะไรให้เขาเซ็นแล้วเด็ก
Jag Nej, men det är fler sidor. Jag tänker jag prata med dig om vilket tall vi har.
โอ้ย
Jag skriver
อย่าอยู่ใกล้ขนาดนั้นลูกมันจะกระเด็น
Det går bra.
น้ำมันน่ะกลัวน้ำมันจะกระเด็นใส่
No.
เอาให้มันสีเหลืองๆนิดนึง
Ja. ทุกคนมื้อค่ำนี้กินสปาเกตตี้ซีฟู้ด
คน สปาเกตตี้ซีฟู้ดเหรอ
ครับ อันนี้เครื่องสำหรับทำซีฟู้ด
มีหอยกับกุ้งตรงนี้จ้ะ
หอยกับกุ้งแล้วก็มีปลาดอลลี่ทอด
อืม
แล้วก็มี เหมือนซอสมะเขือเทศ
กับ ใบกะเพราใบโหระพา
ใบโหระพา มีสปาเกตตี้ทุกคนมีพริกไทยดำแล้วก็เกลือมีกระเทียมมี มะเขือเทศ มีหัวหอมใหญ่แล้วก็มีผักชีลาวผักชีฝรั่ง
อ่า
ครับ
นั่นแหละโอเคอเล็กจะทำไหม
ครับ
นิดเดียว นิดเดียวนะหยอง
ดูจี
จะผัดก่อน
อ๋อ just det.
อืม
Nej,
มันเยอะไป
จะออกก็ไม่
มันเยอะไปไหมอ่ะ อ๋อโอเคผัด ใช่ไหม
อ๋อ นี่ของผมอยู่ไหนนะ
เทลงไปเลยเทไปก่อน
นะครับตัวคุณจะ
สนูได้ได้สิ
ได้มาในใจ
ผัดกุ้งกับหอยแมลงภู่ก่อน
ครับ เกลือ พริกไทยดำ
แป้งเยอะ
แค่นี้ทุกคน
พักไว้ก่อน
เสียดาย ทุกคนจะเอาขึ้น ทุกคนจีมะเขือเทศ
เทเลยทีเดียว เทเลย เอาแต่มะเขือเทศออกไม่ต้องเอาน้ำมันออก ได้ไหม ค่อยๆทำ อันนี้กินฝีมืออเล็กนะทุกคนแซ่บบ่แซ่บก็กินไปจ้า
ครับ
ผัดหัวหอมต่อ
เทียม
กระเทียมไปให้หอม
ยูจะใส่ซอส ต้องแล้วนะทุกคน
เอ้ยใส่น้ำอีกครับ ใส่ลงไปเลย
Så.
ใส่ซอสมะเขือเทศหน่อยเพราะว่าตัดเปรี้ยวเนาะเพราะว่าซอส นิดนึงครับ พอ โอเคเลย ปรุงรสเลยครับ ใส่
อันนี้ของ
ไม่ครับปรุงรสใส่เกลือใส่อันนี้ไปเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะทอมใส่แล้วโอเค
ชอบกินโอริกาโน่ไหมลูก
Ja, อันนี้
ลืมใส่ เอาโอริกาโน่ออกมา
ครับ
พริกไทยดำจ้ะเดี๋ยวใส่โอริกาโน่ด้วยมีหรือเปล่าไม่รู้
Jag tror det. Extra.
แม่เอ้ย แม่มาช่วยอเล็กหน่อยมาลูกมา
นี่ของ ซีฟู้ด
วางตรงไหนก็วางก่อน
Det er ikke bedre vi bare legger oppe på sånn.
มันไม่ได้น้ำซอส อันนี้เป็นปลาจ้ะ
มีเอานี่
เอาโน้นก่อนเส้นก่อน เอาเส้นลงมาเลย ใส่เลยครับเส้น เอาจานลง ได้ไหม ใส่ลงไปเลย โซ่ ใส่หมดนั่นแหละ แล้วก็คลุกครับ แม่หดแล้วให้
มาทีละนิด
เขียบครับมาหดละกระทะให้หย่องหน่อยครับลูก
ต้องเปลี่ยนมาอันนี้ใช้ดีกว่า
หดละกระทะ ค่อยๆคลุกครับหย่องเดี๋ยวก็ได้ครับลูก Ta den i midten først. Så jeg opp, opp, så ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ได้แล้วหยองครับปิดไฟครับลูกปิดไฟเลยเอาแค่นั้นครับ
Nu ska jag göra det här. Hur vet hvordan man gör det.
ม้วน แม่คิดว่าอเล็กจะโดนในนี้นะ จับดีๆครับ
เอาอย่างงี้ผมไหม
ครับได้ครับโซยาฟลิงค์ เอาแค่นั้นก่อนครับวาง
เอาแค่นี้ก่อน
ครับ จะกินวันนี้นะเชฟนะ
Ja.
Idag till middag
ทุกคนตักซอส โอ้ย
ซอสกับซีฟู้ด
Ja.
ใส่เลย เอา
Ja.
ใส่อันนั้นให้มันพอดีก่อนนะคะไอ้นี่ค่อยมาจานนี้ก็ได้ครับเออเอาอีก
Ah, โอเคมันต้องอันนี้ต้องเอาปลามา
ครับนั่นแหละ เออปลาก็เอาเสร็จ
Så.
เราก็ย้ายอันนี้ออกไปครับอย่างนี้ครับทีละจาน โอเค น้องให้เส้นน้องอีกนะ
อืมโอเค
เส้นเอาอีกไหมอะ เอาซอสอีกครับไม่มีซอส
Oj.
มันต้องราดซอสลงไปก่อน
Oj.
จริงต้องตักซอสก่อนนะครับ
ครับ Shit.
อืม
Oj. Ah, ja.
อ่ะอย่า
Oj, det var inte så fint.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
Ja,
ตักไปเถอะ เออ อ่ะ หาเนื้อหาเออหาเนื้อหาซอสหาเส้นนะให้น้อง
Oj, ja, ja. Eller?
เอาไว้นั่นก่อนละครับ
Sikker?
เออเอาหมดก็หยองเอาใจใส่จานหยองเลย
อันนี้มินมั้ยนี่วะ
ใช่
Den kan
คืออะไรเขาจะกินหมดไงทุกคน ช่างเขาเถอะเขาอยากกิน
Jag tar bara upp.
กินหมดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่อะไรมั้ง
เอาขนมเก็บเบลอออกไปลูกไป
ไม่ใช่อะไรมั้ง
เขียว ไม่เอาครับ
Ska du ha med
หยองกินไปเลย
Då tar jag.
โอเคก็ได้
Jag glömde lägga med min och ha kall.
เออ Det är för sant.
Nej, jag har lite hemma.
Det โอเค Greit. Bra jobbat. โอเคจ้ะทุกคนวันนี้เป็นฝีมือของหยองเขาเนาะ เออนั่นแหละไปกินข้าวแลงกันจ้าสปาเกตตี้ซีฟู้ด โอ้ย
Ja, en pen. Det var pen.
ทุกคนกินข้าวมือแรงวัน อาทิตย์จ้ะ
Okej, vi måste smaka först. Bro, vad tar vi först?
คนละเต็มถ้วย
Nej, bara mina dumma.
คือเล็กอยากกินหิว
ครับ Oj. Gör så. มันกินแล้ว
Hvordan?
อร่อยครับ
God. อร่อยไหม
กินช้าๆมันจะได้ไอ้นี่กินเร็วเดี๋ยวอิ่มอิ่มเร็ว
อืม
โว้ย ผัก เป็นไง
God.
จริง
วันนี้อเล็กจัดทรงผมเหมือนแมทธิว
ทุกคนผมเป็นคนที่ไม่ใส่เจลทุกคนไม่ เซ็ตผม ผมชอบให้มัน
เซ็ต
เซ็ตผม ชอบให้มัน natural แต่ว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแต่ว่า ครั้งนี้ มันสั้นไป ก็ไว้ธรรมชาติไม่ได้ ก็ต้องเซ็ตผม
ไว้ธรรมชาติไม่ได้หรอ
Lite สงสารแต่ว่า ครับ
Det växer ut.
Och jag har inte sett det.
คือเราทำอะไรด้วยใจอะมันจะออกมาดีอะ ไม่ใช่แค่ทำอะอเล็กเขาบอกว่าวันนี้เขาทำอร่อยเอออร่อยจริง หยอง
Det var jättegod.
หยองอร่อยจริงลูก เหมือนของแม่เลยเขียบ เหมือนของแม่เลย อร่อยจริง
ตอนแมทธิวทำ ช็อกโกแลตเดิม
อืม ทำด้วยใจหรือเปล่า
จากหัวใจ
ทำจากหัวใจ
ไม่รู้แล้วว่ามันอร่อย
คือ ผงคาคาวกับนม แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ
ไม่
ใช่ อันนั้นคือทำจากใจแล้วมันก็จะอร่อยใช่ไหม
ได้รู้แล้วว่ามันอร่อย
<laughs> ก็ใช่ไงก็รู้แล้วว่าอร่อย วันนี้ทุกคนใส่เสื้อสีดำหมดเลย
Yeah, it's a funeral. Begravning, mamma.
เซอุดซอน
Man ikke tulle om det.
Det er ikke tulle. Man har ofte det her på begravning.
Skal vi på begravning?
Nej, för idag vi spiser spaghetti, därför.
Mm.
Nei, vi kommer dø på det.
Hvis vi har hvit eller grønn eller blå eller sånn,
Mm.
det kommer med en gang og lunch på deg.
Mm.
Ja.
Ja, det var det jeg tenkte.
Matthew, du är specialist på att spilla ljus på det.
Nej.
เออสปาเกตตี้หยองอร่อยจริงสปาเกตตี้หยองอร่อยจริง
Och jag
ซีทัก
Tack.
อยู่นี่จ้าทุกคน เส้นหนึบกำลังพอดีเลย เส้นอร่อย แนมบ่เห็น อร่อย
Alltså, det går ju inte heller att ha de här, det är inte troligt.
Alltså, stop! Why are you complaining? Jag vill nogชิมปลา
ก็นุ่มดีอะปลาแม่ชิมแล้ว
อืม อือฮึ
แม่ทิวบอกไม่อยากได้ปลาวันนี้ ปลามันนุ่มดี
มันอร่อยแต่ว่าปลาแซลมอน
กินยัง
กินแล้ว
อร่อยกว่า คนปลาแซลมอนอร่อยกว่า
ก็ไม่ได้ซื้อเนาะปลาแซลมอนนะเพราะว่า ช่วงนี้ปลามันแพงนิดนึงอะ
Mamma, jag vill ha de här tre bilderna.
Ja, sa att jag ville ha dem. Jag sa att jag såg bra ut på dem. Och det gjorde jag.
Om du säger du ska köpa mig, han kommer ta mig en gång.
Ja.
Mm?
Ja.
Hvorfor?
Jag vet inte.
Mamma ville köpa bok till mig, jag säger nej. Hon säger jo, jo, au, jag säger nej.
Jag vet inte, brorsan sa det.
Va?
Brorsan sa det. Han klagar mycket på mig.
Jag bara lär dig.
อเล็กบอกไม่อิ่มทุกคน
Det märks.
อเล็กบอกไม่อิ่มแม่บอกโอ้จานเท่าภูเขาเลยนะ
Det är en ภูเขา Vet du vad ภูเขา är?
Vet du vad Buakaw är?
Vet du vad ภูเขา är?
Vet du vem Buakaw är?
Nej, säg. Ja, ta en brottare.
อีกแค่บัวขาวภูเขา ภูเขาอีกแค่บัวขาว
Ja.
ไปบัวขาวได้ยังไงก่อน
Mm.
Det ger man
Plussa på ris.
Tack för maten Alex.
Tack, det var jättegott.
Tack för maten.
Kjempegodt.
Det var jättegott. Det var typ det bästa jag smakat. Det här är typ det bästa jag ätit.
Absolut inte.
Nu då.
มีเวลาก็ทำให้ กิน
Pengar alla till så till han smakat.
ใช่ ที่อเล็กทำไหม
Det var det godaste jag någonsin ätit. Det toppade mamma.
แม่ไม่ได้ชิมด้วย
Det var det godaste du någonsin ätit.
นะ หยอง
Det godaste du någonsin ätit.
Ja.
หยอง
Du har aldrig ätit något godare.
Det är bästa. Nej.
หยองตอนอเล็กตอนหยองทำแม่ไม่ได้ชิมด้วยนะเออ อร่อยอร่อยมาก
Ser
โอเคจ้ะทุกคนก็วันอาทิตย์เนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนก็อเล็กอยู่บ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใจสิขาดจ้ะอเล็กอะ ใจสิขาด อยู่บ้านบ่ได้เพราะว่า
Jag kommer ta okej.
<laughs> ไอ เดี๋ยวก็โทรหามูเดี๋ยวก็ได้วันนี้เออ
Ja, เพราะว่าทุกคนผมมันมีเอกสารทุกคน
ไม่มีเอกสาร
ครับ
Så den här.
เออ
Nej, lite.
ไม่มีเอกสารทำการบ้าน
เพราะว่าทำงานในกลุ่ม 6คน
เออ
ก็ 6 คนต้องอยู่
På tal om bort den här så är jag för.
ก็จะทำได้ครับ
ด้วยกัน
Och då syns det mycket mer så här. Ta bort fingrarna.
เพราะว่าทุกคนส่ง
Syns det bättre.
เอกสารกลับมา
อ๋อ
så viต้องอยู่ใน6คนแล้วก็ต้องส่งอีกหนึ่งครั้ง
หยุด อืม อืม ยังไม่ได้ส่งตอน
แล้วก็อันนี้เท็กซ์ที่ผมเขียนมาอันนี้ยาวใช่ไหมมา
อืม อืม
มันจะได้วันที่3แล้วก็วันที่8มันต้องส่งคืน
ต้องส่งคืนวันที่8 ถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านเหรอ
Ja.
อ๋อ
โอ้ผมรู้ผมไม่ผ่านเพราะผมลืมเขียน
อ้าว
min formell
อ้าว
Åh, pinsamt.
อ้าว
De sa inte att de ville ha det.
อืม
Ja.
Hej.
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย